สวัสดีค่ะวันนี้หนูบัสซี่จะพาคุณมารู้จักยูพิกโฉมใหม่ที่เราจะเอาใจสายชอปคอมปังสายแชร์เปนักสายชวนมีอะไรใหม่บ้างมาดูกันเลยตอนนี้เราได้จับมือกับ Lazada เหมือนยกทั้งแอปมาอยู่ที่ยูพิก เกสุดๆกับสินค้า5ล้านกว่ารายการจัดส่งเร็วรับประกันสินค้า7วันอยากช็อปอยากแชร์กันแล้วใช่ไหมมาเริ่มกันเลยกับ3สายสายช็อปสายแชร์สายชวนสำหรับสายช็อปเพียงลงทะเบียนกับ U p พิสถานะคุณก็จะเป็นเลเวล0 ร้อมรับสิทธิประโยชน์แคชแบ็กทุกรายการสินค้าไม่ว่าจะช็อปหรือจ่ายบินเมื่อช็อปชิ้นแรกไม่เพียงได้แคชแบ็กสถานะคุณจะปรับเป็นเลเวล1ทันทีสิทธิประโยชน์เลเวล1ไม่ว่าจะช็อปหรือแชร์จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีก40%ในระยะเวลาได้ถึง7วันและระยะเวลาของคุณจะมากขึ้นกับทุกๆก,การช็อปสินค้า20บาทได้เพิ่ม1วัน เช่นคุณซื้อสินค้าราคาครบ100บาทคุณจะได้รับวันเพิ่ม5วันหรือเพียงเช็คอินในแอปก็ได้จำนวนวันเพิ่มเติมไปที่ปุ่มเช็คอินกดเช็คอินทุกๆวันเมื่อครบ7วันจะได้จำนวนวันเพิ่มเติมเป็นเลย5วันหรือแค่ชวนเพื่อน1คนได้เพิ่มจุกๆไปเลยถึง15วันถ้าคุณชวนเพื่อนครบ10คนระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นถึง150วันหรือ5เดือนเลยทีเดียว สำหรับสายชวนเรามี3ภารกิจที่คุณต้องพิชิตเพื่อขึ้นเป็นเลเวล2ภารกิจแรกชวนเพื่อนมาดาวน์โหลดแอปภายใต้โค้ดของคุณให้ครบ15คนภารกิจที 2, ่่อนเพื่อนๆที่คุณชวนชวนเพื่อนมาเพิ่มอีกให้ครบ85คนภารกิจที่3คุณมีค่าคอมครบ500บาทจากการช็อปหรือแชร์เมื่อทำสำเร็จครบทั้งหมด3ภารกิจคุณจะได้เป็นเลเวล2ทันที สิทธิประโยชน์ที่ได้คือค่าคอมมิชชั่น15%ทุกๆก,การช็อปหรือแชร์จากเพื่อนที่คุณชวนไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเพื่อนของคุณได้เลื่อนขั้นเป็นเลเวล2เช่นเดียวกับคุณคุณจะได้รับเงินรางวัล4,000บาทต่อคนเลยทีเดียวถ้าคุณอยากเลื่อนเป็นเลเวล3คุณมีภารกิจ2ข้อ ภารกิจแรกมีเพื่อนครบ500คนจากการชวนของคุณหรือเพื่อนคุณภารกิจที่2องสะสมค่าคอมมิชชั่นให้ครบ800บาทจากการช็อปหรือแชร์เมื่อทำสำเร็จครบทั้งหมด2ภารกิจคุณจะได้เป็นเลเวล3ทันทีมากไปกว่าน,นั้นเมื่อเพื่อนของคุณได้เลื่อนขั้นเป็นเลเวล3เหมือนกับคุณคุณจะได้รับเงินรางวัล20,000บาทต่อคนเลยทีเดียวมาต่อกันสำหรับสายแชร์ สายแชร์สำหรับเลเวล0ถึงเลเวล3วิธีง่งายๆในการแชร์ให้ได้ค่าคอมเลือกสินค้านำสินค้าลงไปแชร์ใน Marketplace ลูกค้ากดสั่งซื้อรับค่าคอมสูงสุด37%เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าเช็คค่าคอมกันยังไงมาดูกันเลยวิธีเช็คค่าคอมและรับเงิน สามารถเช็คค่าคอมได้ตั้งแต่หน้าแรกที่เปิดแอปเลยและคุณจะได้รับเงินจาก upic แอปพลิเคชันผ่านบัญชีที่คุณผูกไว้ทุกๆวันศุกร์จากยอดสะวมของวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสามารถเช็คจำนวนเพื่อนที่เราชวนได้ที่เมนูบัญชีข้างล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเพื่อนทั้งหมดจำนวนเพื่อนที่เราชวนหรือจำนวนเพื่อนที่เพื่อนชวนพิเศษไปกว่านั้น ยูพิกได้จัดโปรโมชั่นมากมายเอาใจยูพิกเกอร์ทุกสายไม่ว่าจะเป็นดิวเดตลดสูงสุด70%ไฮคอมมิชชั่นสูงสุด37%ยูพิกโมคอมมิชชั่นสูงสุดถึง40%ว้าวยูพิกอมใหมยย่ยิ่งช็อบยิ่งแชร์ยิ่งชวนยิ่งได้โหลดเลย